สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม อยู่กับผมครับผมกับบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม มาบ้านครับผม มาเตรียมพื้นที่นาครับผม เตรียมที่จะทำทำนาข้าวแล้วนะครับผม ไถ ไถฮุดนะครับผม หรือว่าไถกบฟางนะครับผม ด้วยรถไถฟอร์ดนะผม เจ้าฟอร์ดรุ่นนี้นี่บอกเลยว่าสุดจัดครับ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์นะครับผมเนี่ย ตัวนี้ตัวแรงเลยนะครับ ถึงจะเพลาเดียวแต่ก็แรงครับ สมัยนั้นบอกเลยว่า เจ้าคันน้ำเงินนี่บอกเลยว่าฮิตสุดๆอะณตอนนั้นนะ ตอนที่ยังไม่มีรถส้มรถ รถส้มรถเขียวนะครับผม มันก็จะมีหลายค่ายนะครับผม มีค่ายน้ำเงิน ค่ายส้ม ค่ายเขียวนะครับผม แล้วก็ค่ายแดงนะ แต่เกษตรกรจะเลือกค่ายไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับผม แต่สำหรับเจ้านี้นะครับผม ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะเนี่ย กับเจ้าสีน้ำเงินคันนี้นะ ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ ตัวแรงเลยนะ ขนาดนั้นเลยนะครับผม ถึงจะเพลาเดียวนะครับผม ไถหุดนาครับพี่น้อง ไถหุดนา หรือว่าไถกบฟางเขานะ นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเตรียม เตรียมแปลงนะผม ไว้ปลูกเขาอีกเนาะ ไว้ว่านเขาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นภาษาทางการนะครับผม ตอนนี้ก็บ่าวนิพลก็อยู่โคราชนะครับผม อยู่โคราชนะครับผม โคราชบ้านเอ๋งไม่ต้องเกรงใจกันนะครับผม เอาเรื่องๆดาๆนะครับ แต่ฉันไม่เด้งไม่ดาเด้อ ฉันเป็นคนบุรีรัมย์ <laughs> ผู้ดีง่ายถิ่นฐานมาโคราชครับ โคราชบ้านเอ๋งไม่เกรงใจกัน เอาเด้งๆดาดาเบาหนัวหัวมวนนะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นมาเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ไถตอนนี้ก็เพิ่งไถนะผมเพิ่งเริ่มไถ ออกมาไถได้สายๆนี่เอง ทดสอบความแรงนะพี่น้อง ท่านผู้บริหารฟอร์ดนี่ต้องเข้าแล้วแหละ สปอนเซอร์นะผม ยังรับอยู่นะครับ ยังรับอยู่ ยังเปิดรับอยู่นะครับ ราคาไม่แพงครับ เบื่อเลยว่าให้ค่าสปอนเซอร์แน่เนาะ ผู้จัดการ แรงครับคันนี้ เจ้าฟอร์ด สำหรับแต่แต่ละคนก็มีทางเลือกนะผม เว้นสิเป็นค่ายส้ม ค่ายเขียว ค่ายแดงนะครับผม ลองเข้าไปดูใน search ในอินเทอร์เน็ตก็มีครับ ค่ายส้มคือหยัง ค่ายแดงคือหยังค่ายเขียวคือหยังค่ายน้ำเงินคือหยังนะครับ โอ้แรงจัดพวกเสียง ถ้าเป็นไซทอนะ ดังๆวันนี้ว้าวใส่ติดเทอร์โบความนี่ฟูฟูเลยอะ ส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดเป็นรถไอ้เนี่ยผม เพิ่นจะทำ ปลูกมันสำปะหลังได้พร้อมเพิ่นจะมีท้ายต่อไว้สำหรับปลูกมันพร้อมครับ เอิ้นหัวปลูกวะ ท้ายปลูกท้ายเอิ้นหางปลูก นาบ่เสมอกันเด้ ไอ้พอดี รถเกี่ยวเนาะ น้ำมันเป็นแบบ ดินชุ่มน้ำอยู่นะเราเจอรถเกี่ยวเข้าไป รถเกี่ยวหนักๆเนาะ แปดตันเนาะบ่รวมอุ้มเขาอ่ะ มันก็ มาโลโคเคกนี่แหละมาโลโคเฟกมาโลโคเฟกเลยเนาะ โอ้ตัวนี้แห้งครับ อันนี้ ไถ ไถหุดนาหรือว่าไถโกฟางนี่สบาย คนขับบอกสบาย นาแค่ สิบห้าไร่เนี่ย มีอยู่สามบิ่งนะพี่น้อง ทั้งข้างเพิ่นก็ไถเบิดแล้วเหลือแต่ของเจ้าของนี่แหละกำลังไถมื้อนี้ไถนะครับผม เดือนมีนานะครับผมเดือนนี้นะ หลังจากที่ฝน ไอ้ตก มามือบ้องสองสามมือที่แล้วนะ ดินก็ชุ่มๆเลยนี่ ไถง่ายๆบ่แข็งครับบ่แข็งกระด้างปานใด ที่มันกระโดดโกดเกตก็คือน้ำบ่เสมอกันนะครับ ตัวแรงตัวแรงเลยล่ะ จะเป็น ญาติๆกันนะครับผมลุงลุงเพิ่นมาไถให้ หัวเหยียบอย่างเดียวแล้ว เป็นไซเลียนพอดีละมึงว่ามึงกระโดดโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กไปเนาะ อากาศร้อนร้อนครับอยู่ต่างจังหวัดเขาเนี่ย ร้อนมากเลย นามีสามเบ่ง สามเบ่งนี่ สี่ อันนี้ก็สิบ่ห้าหัวเนี่ย เก้า ห้าสิบห้าไร่ ทงนี้นะ ถึงไหม สิบสอง สิบสองไร่ บ่าวนิพลก็บ่เคยเห็นนาพี่น้อง เฮ็ดก็มีแต่จ้างเขาจั่งซี้แหล้ว อู้ ยุคสมัยนี้ทำไม่ได้ครับ แดดแรงจริงๆ แดดแรงอีหลีครับพี่น้อง แดดแรงมากเลยล่ะ บ่ได้จริงๆ มากเลยแหละ สู้แดดบ่ได้หรอกคนน่ะ แต่สมัยโบราณเนาะ ตะกี้เนาะ แต่เฒ่าผู้เฒ่า ผู้แม่ผู้แม่ใหญ่ ผู้พ่อใหญ่เนาะ เพิ่นเอาควายเนาะครับผม ควายไถนะ ไถทีละห้องเนาะ ตะกี้เนาะ ไถทีละร่องอะ ไปรอบนึงมันก็ได้แค่ร่องนึงนะ มันก็ตามยุคตามสมัยนะ เพราะควายมาแล้วก็มาเป็นรถ รถไถเดินตามนะครับผม รถไถเดินตามก็มีแค่สองร่องนะครับผม พอยุคต่อมาก็จะเป็นยุคนี้นะครับผม ยุคยอดนิยมยุคนี้นะครับผม รถไถ อันนี้นะครับผม สีน้ำเงินนี่ครับผม มาบูม เจ้ารถไถสีน้ำเงิน แล้วก็มาเป็นรถไถสีส้มนะครับผม มาบูมช่วงนี้แหละ อันนี้มันก็สิมีแล้วแต่ผานนะผม ผานสาม ผานหก ผาน ผานเจ็ดมีบ่เหรอ มีผานสาม ผานสี่ ผานห้า ผานหกนะครับ แล้วแต่นะครับผม แล้วแต่ความถี่ ความห่างของร่องนะครับผม แต่อันนี้เจ้าโชเฟอร์มันมีฐาน ฐานหก หกใบนะครับผม หกก็คือหกใบพัดนะครับ หกใบหมุนหกร่องนั่นแหละ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ หกร่องแค่นี้นี่จิ๊บจิ๊บ ถ้าไถเบิกร่องหรือไถกบฟางนี่มันจะเพิ่นจะไถไม่ลึกไปไหน ไถแค่พอกบนะครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ปลูกมันน้ำนะ ไถแบบนี้แล้วก็มันจะมีร่องไว้สำหรับปลูกมันของเพิ่นอีก เฮ็ดเป็นร่องฟูขึ้นมานะครับ <laughs> ไอ้ยากแล้วโชเฟอร์บอก ไอ้ยากแล้วมันกระโหลกโขกเคครับพี่น้องมันบ่เสมอกันนะครับ ฮะ อ๋อแน่นเลยบ่ อ๋อโชเฟอร์บอกว่ามันมันแน่นแต่ดีนะที่มันล้วนมันยังแตกไอ้นี่อยู่ ถ้าเป็นแหนนแล้วบ่แตกนะมึงเอ้ย จังหมักสัง เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวครับผม ใครดีท่านได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ให้บ่าวนิพนธ์นำเลยด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะผม สำหรับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ขอกล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม